ของพี่อาร์นะคะนี่เป็นของขวัญของพี่เต้โดยที่ไม่รู้ว่า
ดูลิซ่าไง
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกับ vlog ต้อนรับปีใหม่กับคนใหม่ๆ พูดอะไรของกูวะก็อาจจะเคยได้เห็นคลิปเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่ให้กับพวกพี่ๆ Powerpuff GAY ใช่ไหมปีนี้เราก็จะทำอีก ก็เลยวันนี้ว่าจะมาหาของที่คิดว่าเขาน่าจะชอบ เอาไปให้เขาในโอกาสขึ้นปีใหม่ เฮ้ยเฮ้ย ได้ข่าวว่านัดบ่าย 2อะ
พอดีว่าไปเอาโทรศัพท์ใหม่มาค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมอดาราสาวนะจ๊ะ
กูจะกลับแล้วเนี่ย อีดอก
แหมที่มึงนัดกูมาที่มึงนัดกูเที่ยงแล้วมึงหามา5 โมงกูไม่เคยบ่นอะไรกับมึงเลยปะ
อีดอกหายกันเนาะก็เทยนัดกันอะมึง
อืม
<laughs> เวลากระเทยสองคน
อ้าวเปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่ค่ะบริษัทต้องแบบขายของนิดนึงนะคะร้านช็อกโกแลตโชว์ X นะคะอย่าลืมนะคะไม่ใช่ไอจีเลย
ทุกๆ 10% ของราคาซื้อนะครับจะเอาไปบริจาคให้กับ
แม่กูนั่นแหละค่ะอีดอก
ไม่มูลนิธิกระดิ่งไร้บ้านนะครับผม เราคิดเอาไว้ว่าของขวัญที่จะให้อะมันก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นแบบเป็นตัวตนหน่อยนึงเครื่องสำอางของแม็กที่ collab กับลิซ่าแล้วก็ของชิ้นเล็กๆสักชิ้นหนึ่งให้พี่ใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบผ้าม่านอาบน้ำคิดว่านะผ้าม่านอาบน้ำให้กับพี่อาร์เพราะมันไม่เคยเปลี่ยนเลยใช้ TikTok กี่อันก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย
แม่แรงมากนะมึงกำลังว่าพี่อาร์สกปรก
คนไม่แฟนคลับเขาก็บอกมาตั้งหลายคนแล้ว
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกของขวัญชิ้นนี้ให้พี่หนุ่มเพราะว่าพี่หนุ่มมันชอบแบ็คพิงค์ซึ่งแบบแล้วตัว main ที่มันชอบอะคือลิซ่าแล้วลิซ่ามา co กับเครื่องสำอางอย่างแม็กอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าอ่ะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่หนุ่มดีกว่าอย่ามองแต่ผู้ชาย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มึงหล่อมากเลยอ่ะมึงแพนไปดิแพนไปดิ
แล้วสีที่เราจะซื้อนะครับผมเราจะซื้อไปเลือกเป็นเฉดของลิซ่านะครับเพื่อให้มันสำหรับคนที่ชอบลิซ่าเพื่อลิซ่านะจ๊ะตัวนี้จ้ะ
เดี๋ยวคิดตังก่อนคำนวณตังก่อนว่าถ้าเราซื้อลิฟต์เราจะมีตังกินพอเดือนนี้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องคำนวณนิดนึงอะค่ะชีวิตต้องแบบอีดอกแอบมีตังไปนู่นไปนี่แต่จริงๆแล้วอีดอกมาม่า
ดูไม่รวยเลยเนาะเราอ่ะ
นี่เช็คสินค้านะคะพี่หนุ่ม สีดีมาก
เฮ้ยสวย
โอเค
แม็กทูแม็กยังไงคุณพี่ คะ
Back to Mac ก็คือการนำ
อ๋อ back to Mac
packaging ที่ใช้หมดแล้วเนี่ยค่ะครบ 6 ชิ้นเนาะคือนำมาแลกเป็นของขวัญก็คือลิปสติกรุ่น Classic Bullet ของเราก็คือรุ่นเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยหนึ่ง
6 ชิ้นเหรอครับ
อ๋อ
6 ชิ้น
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ ต้องเป็นไซส์จริงเท่านั้นก็คือหมายถึงว่าถ้าจะเป็นแบบมินิอย่างเงี้ยจะไม่ร่วม โครงการเนี้ยค่ะ คือเรานำ packaging อะค่ะ ไปทำลายให้มันถูกต้องถูกวิธีเพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อน
อื
ไม่ได้นำไปรีไซเคิลใช้มาทำ packaging ใหม่ไม่ใช่
ม อ๋อ
อ๋อสำหรับไซส์จริงเลย
ใช่ค่ะ
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the
เพราะฉะนั้นแล้วที่สุดท้ายที่เราจะไปนะครับก็คือซาร่าเพื่อไปซื้อกระเป๋าใบเล็กให้พี่ใหม่กันนะจ๊ะ
In Christmas times. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
เมื่อกี้ถูกใจแล้วนะแม่งก็พากูมาเจอใบนี้
เอาสวยอันนี้สวยกว่ามันจะคุณรุนชาติกว่าเยอะ
ก็ finally นะครับเราก็ได้ใบนี้มาจ้า
โอ้สวยเนาะมือมันสวย
Making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset.
หลังจากที่ตามหามานานฉันเจอแล้ว เอาอะไรไหนให้มันดีวะเนี่ย ดูจากตรงเนี้ย EPR มันน่าจะชอบแบบ ไม่ชอบอันนี้มั้ง ซื้อไปให้มันดีกว่า
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't
แล้วเราก็ถึงสถานที่ที่เป็นสตูแล้วนะจ๊ะ ค่ะ หยิบซองค่ะ
ของกู
สีชมพูสีชมพูค่ะ พี่อาร์ตคะ พี่อาร์ต หยิบค่ะสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินเหรอ
สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินสีน้ำเงินหยิบ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ใหม่แกะก่อนพี่ใหม่แกะก่อน
เคบับไก่ อุ้ยชอบ
ยัง นี่ซื้อมาให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เผื่อชอบ
ขอบคุณนะคะ
เคบับไก่นะคะ
อุ้ยแม็กหรอ อะไรอ่ะ
อุ้ย
สะบัดผ้า โอ้ยรุ่นลิซ่าหรอ
ใช่
รุ่นลิซ่าหรอ
ถามจริงก็ใช่ก็เป็นรุ่นที่ลิซ่าเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นเฉด
เห็นบ่ล่ะโอ้ย
ไม่แล้วก็อันเนี้ย เป็นเฉด
โหรุ่นลิซ่า
ไม่เป็นลิปมันเป็นลิปมัน
พี่อาร์นะคะนี่เป็นของขวัญของพี่เต้โดยที่ไม่รู้ว่า
มาปลอมเหรอ
วีกาวเหรอ
วีกาว
กูละอะไร
กูแค่รู้ กูบอกเลย เฮียมาก
ไม่แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะซื้อมาแกงนะ
เอ้ยยังมีอีกเหรอ
จริงๆมีอันนี้ อันนี้จริงๆให้อันนี้
โอ้ยแฟนกันนะ แฟนกันทำไมมีสองชิ้นน่ะ ทำไมมีสองชิ้นอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เรากลัวคนอื่นเขาได้ของดีแล้วกลัวจะน้อยใจไงก็เลยซื้อมาเผื่อไว้
ไม่แต่นี่คือโอเคแล้วเอาไปเถอะไม่จริงโอเคแล้ว
โอ้ยแกะก่อนเผื่อจะโอเคกว่านะ
เอาพังก่อนมาอีดอก อย่าชอบลืม ชอบ
ขอบคุณนะนี่
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
สวัสดีปีใหม่เหรอ
ให้ล่วงหน้าก่อนให้ล่วงหน้าไปเลย ก็รวมยอดไง
จะตัดอีก
เอาเหรออะไรนะอะไรนะ
กว่าเต้จะตัดอีกไง
ให้ล่วงหน้าอีดอก
คือคลิปนี้ลงปีหน้า
แต่ลงปีใหม่นะ
ปีใหม่ปีใหม่เป็นปีหน้านะ
Aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the